อาตมานี่แหละเป็นอรหันต์ และเป็นโพธิสัตว์ แล้วอาตมาก็สาธยายความเป็นอรหันต์ สาธยายความเป็นโพธิสัตว์มาตลอด โดยเปิดเผยความเป็นโพธิสัตว์ ก่อน ยืนยันว่าตัวเองเป็นโพธิสัตว์ยังไม่ได้กล่าวคำว่าเป็นอรหันต์ อาตมานี่แหละเป็นอรหันต์ และเป็นโพธิสัตว์ เกิดมาจนกระทั่งมาถึงวันนี้แล้ว89 ปีกำลังจะย่าง90เนี่ย มาถึงวันนี้อาตมาก็ได้เปิดเผย ตนเอง เปิดเผยด้วยความจริงใจเปิดเผยด้วยความตั้งใจ เปิดเผยด้วยความบริสุทธิ์ใจ เปิดเผยด้วยความเมตตาจิต อย่างสมบูรณ์เต็มที่ นะ เพราะมันเป็นความเปิดเผย ที่สะอาดบริสุทธิ์ และก็เป็นความเปิดเผย จากคนที่ ขออภัยต้องกล่าวความจริงอีกว่า คนบริสุทธิ์ คนสะอาด มีแต่ความจริงล้วนๆไม่มีสิ่งที่แฝงเลยแม้แต่นิดหนึ่ง สิ่งใดแฝงที่มันไม่ใช่ความจริงจะเล็กจะน้อยประมาณน้อยขนาดอนูปรมาณูขนาดไหนก็ไม่มี มีแต่ความจริงล้วนๆเต็มๆโดยอาศัยสิ่งที่อาตมาได้ใช้ชีวิตทางธรรม ประกาศตนเองแสดงตนเองพาทำตนเอง แล้วก็มีผู้มาเห็นตามรู้ตามเข้าใจตามมาปฏิบัติจนกระทั่งออก มาสู่ ความเป็น ชาวโศกตั้งแต่นักบวช มาบวชตาม เอาชีวิตมาทางนี้ยังไม่ถอยหลังอีก นะ นอกจากวิบากของแต่ละคนจะไม่ถอยหลังแต่สุดท้ายไปไม่รอดก็ ตกล่วงไปถอยหลังไปบ้างแต่ก็ยังไม่หลุดออกไปหรอกยังไม่เห็นมีใครหลุดออกไปมีบ้าง ออกไปมีมิจฉาทิฏฐิบ้างก็เป็นธรรมดาธรรมชาติที่มันมี สิ่งที่ขาดตกบกพร่อง เป็น error ที่มัน ย่อมเป็นธรรมชาติธรรมดา ที่มันจะมีกระเซ็นกระสายกระเด็นกระดอนออกไปบ้าง จากกลุ่มสัจจะที่แท้จริง ก็ไม่มากนิดน้อยนะ นอกนั้นก็อยู่ก็ยังเป็นปึกแผ่นแน่นหนา อาตมาเองอาตมาพยายามที่จะเปิดเผยความจริงในวาระอายุ90ปีนี้อย่างให้ครบให้ถ้วนให้สะอาด ให้เข้าใจกันอย่างเต็มที่ นะ ก็พยายามเรียบเรียงคำเรียบเรียงพูดเรียบเรียงภาษา ต่างๆให้ดีที่สุดให้ครบ ก็เท่าที่จะทำได้ สำหรับผู้ที่เข้าใจเชื่อถือได้อยู่เห็นจริงอยู่ก็จะฟังได้ดี ส่วนผู้ที่ไม่เชื่อถือโดยเฉพาะยิ่ง ตรงกันข้ามกันเลย ไม่เชื่อเลย นะขัดแย้งต่อต้าน มันก็อีกนัยยะหนึ่งมันก็จะรู้สึก นะฟังไม่ไหวหรือฟังไม่ได้ ก็ผู้ที่ฟังไม่ได้เลยเขาก็จะไม่ฟังเลยเลิก ฟังแล้วมันทนไม่ได้ อย่างพระพุทธเจ้าท่านเคยตรัส นะว่าท่านตรัสความจริงเนี่ย ตรัสความจริงใน สงฆ์ นะสงฆ์180 รูป พอตรัสเสร็จแล้ว60 รูปที่บรรลุอรหันต์เลยพอตรัสนี่แหละตรัสให้ฟังตอนนั้น60 รูป บรรลุอรหันต์เลย อีก60 รูป ลาสึก ฟังแล้วลาสึก ส่วนอีก60 รูป อาเจียนเป็นโลหิตพุ่งออกจากปาก ตาย ฤทธิ์แรงถึงขนาดนั้น ในการเปิดเผยความจริง การเปิดเผยความจริงทวนฟังอีก มีฤทธิ์แรงถึงขนาดแบ่งได้เป็นสามอย่างสามชนิด พระพุทธเจ้าตรัสเสร็จจบ มีผู้ สงฆ์ที่ อยู่ร่วมแล้ว180 รูปเนี่ย60 รูปบรรลุอรหันต์เลยพอฟังจบ ทันที อีก60 รูป ยังเข้าใจไม่ได้ แต่ก็ ขัดแย้ง ฟังเข้าใจยังไม่ได้ขัดแย้ง ก็ถอย ลาสึก60รูปลาสึก อีก60รูปตายเลยอาเจียนเป็นโลหิตพุ่งออกจากปากตาย มันแรงเนื้อขนาดนั้น สัจจะเนี่ย ฟังดีๆมันเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องสามัญเป็นเรื่องสุดยอด เอาเรามาฟัง ซ้ำอีกแต่ขยายซ้อนลงไปอีก ที่อาตมาได้กล่าวได้ร่างได้พูดมาซ้ำมาแล้วได้พูดมาก่อนแล้วก็พูดซ้ำอีกวันนี้ เพราะอาตมามันจำเป็นตอนนี้ ชาตินี้เกิดมาชาตินี้แล้วนี่จำเป็นจะเป็นมีแต่ความจำเป็น จำเป็นมากที่สุดแห่งที่สุดที่จะต้องบอกว่าตัวเองเนี่ย นะอาตมานี่แหละเป็นอรหันต์ และเป็นโพธิสัตว์ แล้วอาตมาก็สาธยายความเป็นอรหันต์ สาธยายความเป็นโพธิสัตว์มาตลอด โดยเปิดเผยความเป็นโพธิสัตว์ ก่อน ยืนยันว่าตัวเองเป็นโพธิสัตว์ยังไม่ได้กล่าวคำว่าเป็นอรหันต์ อธิบายธรรมะพระพุทธเจ้าอธิบายโลกุตระนั่นแหละ ในความเป็นโพธิสัตว์ มาเรื่อย แล้วในความเป็นโพธิสัตว์มีความเป็นอรหันต์ ก็ขยายความมาเรื่อยตามลำดับ คร่าวๆก็คือโพธิสัตว์นั้นมีตั้งแต่เริ่มต้นจิตเข้ากระแส โลกุตระ เรียกว่าโสดาบัน เริ่มจิตเริ่มเข้ากระแส พอเริ่มเข้ากระแสไปจนกระทั่งไม่ตกต่ำเป็นธรรมดาเข้ากระแสจนเที่ยง จิตจะเที่ยง แล้วจิตที่มันเข้ากระแสสู่โลกุตรธรรมจะเที่ยงนั่นแหละ ไม่ตกต่ำแล้วไม่ พลิกผันแล้ว มีแต่จะไปสู่ที่สุดที่สูง คือจบอรหันต์ ทุกองค์ ถึงขั้นนิยตะ โสดาบันถึงขั้นเกตที่สาม หนึ่งเข้าแสสองอวินิปาตธรรมไม่ตกต่ำแต่ยึกยักยึกยักยึกยักยังไม่แน่ไม่นอน แต่ไม่ตกต่ำหรอกไม่หลุดออกไปถ้าหลุดไปก็มันก็ไม่ใช่โสดาบันไง ถ้าหลุดออกไปเลยมันก็ยังไม่ใช่โสดาบันมันต้องเข้ากระแสแล้วไม่ตกต่ำไม่หลุดออกไปเนี่ย จะยึกยักอยู่นานเท่าใดก็แล้วแต่ตอนใช้ศัพท์ ใช้ตัวเลขเลขเจ็ดสัตตคตุปรมโสดา อาจจะตกต่ำถึงขั้นหลุดสึกออกไปเป็นฆราวาสแต่ไม่ออกไปจากกระแส สุดท้าย อย่างมาก7ชาติเรียกว่าสัตตะขัตตุปรมโสดาเป็นโสดาบันที่ ทับ หลุดออกไปจะเป็นพระอรหันต์ได้ในอนาคตแล้วก็ อย่างมากแย่ที่สุดก็7ชาติก็ต้อง ตั้งหลักได้และขึ้นสู่นิยตะ เที่ยงแท้ที่จะบรรลุอรหันต์ได้ แล้วก็ปฏิบัติต่อไป จนเป็นอรหันต์ไปแต่ละองค์แต่ละองค์ก็เป็นสกิทาเป็นอนาคาเป็นอรหันต์ไปได้ตามลำดับ นั่นคือกรอบของความเป็นอรหันต์ เพราะฉะนั้นผู้ที่เป็นอรหันต์ระดับที่หนึ่ง ก็คือโพธิสัตว์ระดับที่สี่ นี่ก็อาตมาก็ขยายความไป ตามลำดับอธิบายมาเรื่อยๆซึ่งไม่ใช่เรื่องพูดเล่น ถ้าไม่มีความจริงเอามาพูดมันไม่ได้หรอกมันละเอียดละออ กลับไปกลับมาสลับไปสลับมาซับซ้อนลึกซึ้งมาก ถ้าเผื่อว่าไม่มีของจริงพูดไปประเดี๋ยวเธอเลอะ เลอะแล้วก็เละเลย นะเละเทะไป ไม่มีลำดับอย่างน่าอัศจรรย์ นะ เพราะนั้นอาตมาเกิดมาชาตินี้ยุคนี้อาตมาจึงจำเป็นมากที่สุด เพราะว่าสำคัญมากยิ่งจริงๆและมันจำนนจริงๆ ไม่มีทางเลี่ยงอื่นเลย ที่อาตมาจะต้องบอกว่าตนเองเนี่ยเป็นตัวจริง ตนเองเป็นตัวจริงของคนผู้บรรลุธรรมของพระพุทธเจ้า ว่าอาตมาเป็นอรหันต์ก็ดี ว่าอาตมาเป็นโพธิสัตว์ ก็ดี ซึ่งมันเป็นความจริงที่จริงที่สุด นะ และยุคนี้มันไม่มีอรหันต์จริง หรือว่าโพธิสัตว์จริงกันแล้ว ยุคนี้มันไม่มีแล้ว มันมีแต่อรหันต์เก๊ หรือโพธิสัตว์เก๊กันทั้งนั้น ต้องขออภัยนะที่อาตมากล่าว พูดไปใน ตอนนี้เนี่ยในช่วงนี้ เป็นวาระที่อาตมาจะกล่าวความจริง อันจริงครบพร้อม เรียกว่าอหังการก็ได้ นะ ที่จริงก็กล่าวอย่างอาสโพไม่ใช่อหังการ กล่าวอย่างกล้าแกล้วกล้าอาถรรพ์ นะ แต่คนก็ยังเข้าใจสภาวะธรรมของอหังการก็ตาม ซึ่งมันไม่ค่อยสวยหรอกมันเป็นอกุศลอยู่ แต่อาสโพนะมันยิ่งใหญ่ นะ เป็นสภาวะธรรมสองอย่าง นะ อาตมาก็ต้องขออภัยจริงๆอย่างที่สุด ที่จะพูดคำตรงคำที่จะเป็นความจริงตรงๆไป เพราะฉะนั้นอาตมา จำเป็นจำนน จำยอมจำต้องเอาตนเองนี่แหละ ตัวแท้ที่จะเป็นเครื่องยืนยันเป็นหลักฐาน เพื่อเปรียบเทียบกับความไม่จริง ที่คนยุคนี้เนี่ยเป็นหลงงมงายเข้าใจเชื่อ ความไม่จริงที่ผิดเนี่ย หลงเชื่อถือผิดอยู่กับอรหันต์ปลอมอรหันต์เก๊ ก็หลงกันอยู่อย่างน่าสงสารสุดสงสารจริงๆนี่อาตมาไม่ได้พูดเล่นลิ้นคำว่าสงสารเนี่ย พูดอย่างมีสภาวะธรรมที่ ครบพร้อมทั้งสภาวะแบบโลกุตระและแบบโลกียะ ใครจะเข้าใจโลกียะแบบ คำว่าสงสารอย่างโลกียะ ก็ได้มันง่ายๆก็พอจะเข้าใจกันคนไทยว่าโอ้สงสารจริง แต่คำเป็นปรมัตถ์ทางโลกุตระและสงสาร เห็นอาตมาเห็นจริงๆแล้วว่าคุณยังตกวนอยู่ในสงสาร หรืออยู่ในสังสารวัฏ ยังมีนรกมีสวรรค์อยู่อีกเยอะเลย นะคำว่าสงสารหรือสังสาระหรือ วัฏสงสารเนี่ย ซึ่งมันก็รู้ความจริงกันได้ยากสุดแสนยากยิ่งยอดอีกด้วยว่า อย่างไหนละมันจริง อย่างไหนละมันเก๊ หรือว่ายังไม่แท้อย่างไหน มันก็ยากเพราะไม่มีใครจะเป็นผู้ตัดสิน เพราะในพุทธศาสนายุคกึ่งพุทธกาล พ.ศ. 2500 นี้ คนที่เป็นชาวพุทธเนี่ยได้เสื่อมไป จากเนื้อหาสาระขั้นโลกุตระกันหมดแล้วอาตมาใช้คำตรง มันเสื่อมกันไปจากโลกุตรธรรมกันหมดแล้วไม่มีแล้ว อาตมาขอยืนยันว่าพูดความจริงไม่ได้พูดความ เท็จและก็ไม่ได้มาหลอกใครไม่ได้มา ข่มคนนั้นข่มคนนี้ไม่ใช่เอาสัจจะมาพูด นะมันไม่มีโลกุตระกันหมดแล้ว แม้แต่คนจะพูดถึงโลกุตระ ก็น้อยเต็มทีแล้วในนักบวช ใน ผู้ใหญ่ที่นับถือกันเป็นปราชญ์ก็ตามปราชญ์ทางศาสนาพุทธยุคนี้ก็ไม่ กล้าพูดคำว่าโลกุตระ มีพูดผู้กล่าวถึงบ้างน้อยคน แล้วก็ยังไม่ได้ สาธยายเนื้อหาสาระของโลกุตระออกมาอย่าง ชัดเจน มีทั้ง เหตุมีทั้งผล มีทั้งมรรคทางปฏิบัติเพื่อที่จะไปบรรลุผลแล้วก็ได้ปฏิบัติตามได้บรรลุผลตามก็ยังไม่มียืนยันจริง เพราะว่าพระอาจารย์หรือว่าผู้เป็นปราชญ์ทางศาสนาพุทธยุคนี้ได้เพี้ยน ผิดไปจากคำสอนของพระพุทธเจ้า ชนิดที่กลับตลปัตร กลับตลปัตรหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียว จึงสอนผิด เข้าใจผิด เชื่อผิด ก็หลงงมงายกัน ไปชี้ผิดที่เป็นอรหันต์แก้ ว่าเป็นอรหันต์ มันก็หลอกคนอยู่ ซึ่งเขากล้าหลอกกันได้ถึงขั้น กล้ายืนยันผิดเพี้ยน ไปถึงขนาดว่า ผู้บรรลุธรรมนั้น ฟังดีๆนั่นประเด็นนี้ เขา กระดาษที่เขาว่าผู้บรรลุธรรมนั้น ครั้นบรรลุ ธรรมแล้วจะบอกใครว่า ตนเองบรรลุธรรมนั้นไม่ได้เด็ดขาด เขากล่าวถึงขนาดนั้น ถึงกับพูดถึงกับเขียนเลยว่า ผู้บอกว่าตนบรรลุธรรมนั้นแหละ คือผู้ไม่บรรลุธรรม นี่เป็น ภาษาที่เขาปราด ในชาวพุทธทุกวันนี้ พูดและเขียนไว้เลย นะ ว่าผู้บรรลุธรรมนั้น ผู้บอกว่าตนบรรลุธรรมนั้น นั่นแหละคือผู้ไม่บรรลุธรรม ผู้พูดว่าตัวบรรลุธรรมนี่พูดไม่ได้เลยถ้าพูดก็คือผู้นี้แหละไม่บรรลุธรรม บังอาจพูดกันถึงขนาดนี้ที่อาตมาใช้คำว่าบังอาจเพราะมันค้านแย้งกับคำสอนพระพุทธเจ้า อาตมาจึงจำเป็น จำนน นะจำยอมจริงๆไม่มีทางเลือกใดอีกแล้ว ก็จำต้องใช้ตนเองนี่แหละ เป็นเป้าให้ยิงกันเลย นะถ้าอาตมาเป็นคนเกเป็นของเก อาตมาก็ถูกยิงถล่มหนัก ร่างแหลกกระจุยกระจายแน่นอน ไม่เหลือซากมาจนป่านนี้แน่ ถ้าอาตมาไม่ใช่ผู้อยู่ยงคงกระพันแท้จริง อาตมาก็ตายสลายแหลกรานไปเป็นผุยผงหมดแล้ว ไม่ยืนหยัดยิ่งยงหนังเหนียวอยู่กันถึงวันนี้ถึงวินาทีนี้หรอก อาตมาสามารถพิสูจน์ความเป็นอมตะบุคคลกัน ให้เห็นอยู่จนถึงวันนี้วินาทีนี้เนี่ย ก็เพราะว่าอาตมามีความเป็นอรหันต์แท้จริง เป็นผู้มีความจริงที่ข้ามชาติมา เป็นผู้เปิดเผยความจริงในความเป็นอรหันต์ เนี่ยมาเปิดเผยกันในปัจจุบันนี้ในยุคนี้ อาตมาผู้เป็นของจริงอยู่ในสมัยนี้ยุคนี้ ร่วมกันกับชาวพุทธทั้งหลายเนี่ย ที่หลงงมงายอยู่กับของเก๊กันนี่แหละ ยุคเดียวกัน อาตมาว่าอาตมาเป็นของจริง และอาตมากำลังยืนยันว่าท่านเป็นของเก๊ ก็มายืนยันกัน ในยุคเดียวกัน ยังมีตัวตน ตายไปบ้างแล้วที่ท่าน ยืนยันว่าเป็นอรหันต์ที่ท่านทางด้านโน้นท่านยืนยันกันว่าเป็นอรหันต์ตายไปหลายองค์หลายคนแล้ว แต่อรหันต์เก๊อาตมามายืนยันว่าอรหันต์เหล่านั้น คืออรหันต์เก๊ นะ เพราะสังคมในยุคนี้จึงมีทั้งสองอย่าง นังมีอรหันต์จริงกับอรหันต์เก๊ นะ มีทั้งสองอย่างอยู่แล้ว อาตมาเห็นคนเก๊ที่หลอกสังคมมนุษย์อยู่ทนโทษเลย เห็นอยู่ทนโทษตรงๆเลย มันก็จำนน และจำเป็นจริงๆก็จำยอมจำต้อง ยืนยันตนเองขึ้นมาท่ามกลางสังคมยุคนี้สมัยนี้ที่มีแต่ของเก๊หรือเป็นพุทธเก๊ๆเนี่ย อาตมาเป็นพุทธจริง เป็นคนจริง เมื่อเห็นว่าความเป็นพุทธที่เสื่อมจริงเนี่ย ในยุคที่อาตมาเกิดมาเนี่ย แล้วก็เห็นจริงตรงตามที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสพยากรณ์ไว้ใน พระไตรปิฎกนั่นแหละ ก็เห็นอยู่ชัดๆทนโทษว่า โอ้จริงตามพระพุทธเจ้าตรัสว่ามันเสื่อม มีแต่พุทธเกกันอยู่ตรงๆอาตมาก็เห็นตรงๆลนตรัสอยู่ทนโทษนี่เลย แล้วจะให้อาตมาทำยังไง ให้อาตมาทำเฉยเฉยไม่เมื่อมันเก๊ก็เฉยไม่รู้ไม่ชี้ก็ปล่อยไปเก๊ก็เก๊กันไป ปูยีปูยำกันไปเถิด อย่างนั้นเหรอ ที่สุดแห่งที่สุดนั่นนะ ก็คืออาตมานะเป็นคนที่เกิดมาเพื่อกอบกู้ความเสื่อม นี้โดยตรงโดยแท้ นี่คือความจริงที่อาตมาเปิดเผยมานานแล้วล่ะ แต่วันนี้ย้ำอีก นะ ก็พูดนี่ก็พูดยืนยันได้หลักฐานเพราะพระพุทธเจ้าตรัสไว้ในสัมมาทิฏฐิ10ฟังนะอาตมาพูดนี่อ้างอิงยืนยันตามหลักฐานอ้างอิงมีพูดมีหลักมีฐาน พูดมีหลักอ้างอิงไม่จะพูดลอยลม คนไม่นับถือพระไตรปิฎกนี่แหละฉบับเดียวกันฉบับสยามรัฐเนี่ยคนไม่นับถือพระไตรปิฎกก็แล้วไปเถอะเขาก็ย่อมไม่ ฟังไม่เข้าใจไม่ขึ้นไม่ถึง แต่คนที่ยังยืนยัน นับถือพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเนี่ยตรงร่วมกันอยู่เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นมหานิกายหรือธรรมยุต ก็ใช้พระไตรปิฎกสยามรัฐฉบับนี้กัน อาจจะแปลต่างกันบ้างนิดหน่อยก็เถอะ แต่บาลีตรงกันหมด วันพระพุทธเจ้าตรัสไว้ในสัมมาทิฏฐิ10ครบ ชัดแล้ว นั่นก็คือ ทั้ง10ข้อนั่นนะตั้งแต่ข้อ1ถึงข้อ10จะปรากฏความจริง คือสัจจะ ขึ้นในโลก10ข้อนี้ ฟังอาตมาจะได้อธิบาย10ข้อนี้ดีๆนะ เอาแต่ข้อที่10เริ่มต้น ท่านก็ตรัสระบุไว้ชัดเจนแจ่มแจ้งแท้ๆเลยว่า ในโลกที่มีคนผู้สยังอภิญญานี่อุบัติขึ้นมา ในโลกยุคไหนยุคใดยุคนั้นแหละ นะ ยุคใดก็แล้วแต่ในโลก ถ้ามีผู้ที่ เป็นสยังอภิญญานี่อุบัติขึ้นมา ผู้สยังอภิญญาที่เป็นผู้สยังอภิญญาจะมีคุณธรรมคุณวุฒิแน่นอนเป็นผู้ดำเนิน ชอบ ดำเนินถูกต้องปฏิบัติถูกตรง ตามของพระพุทธเจ้าแน่นอน นะ จะเป็นผู้ ดำเนินถูกต้องปฏิบัติถูกตรงแท้จริง ก็จะประกาศโลกนี้โลกหน้าให้แจ่มแจ้ง จะประกาศโลกนี้ คำว่าโลกนี้นี่อยังโลโกโลกหน้าปรโรโรโก ให้แจ่มแจ้ง นะท่านจะประกาศให้แจ่มแจ้ง เพราะ ท่านเป็นผู้รู้ยิ่งด้วยตนเองมาแล้วจริง ก็อาตมานี่แหละ สยังอภิญญา เป็นผู้ที่รู้ยิ่ง ด้วยตนเองมาแล้วจริง ข้ามชาติมา รู้มาตั้งแต่ชาติก่อนๆแล้วไม่ใช่เพิ่งมารู้ชาตินี้ของตนเองจึงเรียกว่าของตนเองไง เรียกว่าผู้รู้เองหรือของตนเองเพราะมีแล้วในตนเองไม่ต้องไปฟังใครไม่ต้องไปมีอาจารย์ไม่ต้องไปรับรู้มาอีกมีแล้ว ที่เป็นโลกุตตรธรรมนั้นหรือ อาตมาก็ยืนยันว่าไม่ใช่แค่โลกุตตรธรรมคำกลางๆคุณธรรมระดับอรหันต์ ระดับโพธิสัตว์1 2 3 4 5 6จนถึง7ก็ยืนยันว่าตัวเองอยู่ในขั้น7อย่างนี้เป็นต้น ไม่ได้พูดลอยๆหลักลอยแสดงตนเองให้ยืนยันเป็นเป้าให้ยิง ถ้าอาตมาไม่จริงก็แหลกเป็นผุยผงพวกคุณยิงตาย แหลกหมดนะแต่ถ้าอาตมาอยู่ยงคงกระพันจริงเป็นของจริง ไม่มีระคาย ผิวหนังอาตมา คำว่าสยังอภิญญานี้หมายถึงคนจริง ก็คือตัวอาตมานี่แหละ ที่เกิดมาในยุคนี้ เพื่อทำงานนี้ สยังอภิญญาคือคนเช่นใด มีความเป็น หรือมีความเป็นมีความมีเนี่ยอย่างไรบ้าง อาตมาก็ขอไขความต่อสังคมให้รู้ความจริงด้วยจิตใจที่ใสซื่อนี้ว่า สยังอภิญญา ก็คือคนรู้ความจริงในความจริงสมาธิฐิ9ข้อนี่แหละ ข้อที่10นั้นระบุว่าท่านเป็นสยังอภิญญาจะเป็นผู้เปิดเผยความจริง ที่รู้แจ้งได้โดยตนมาแล้วเนี่ยไม่ว่าโลกนี้โลกหน้า อย่างไร หรือความละเอียดละออของสัจธรรม ก็จะ สัจฉิกตวา จะเอาสิ่งที่รู้แล้วมาแล้วนั่นแหละมาเปิดเผยให้กระจ่างแจ้งสัจจิ ให้รู้กันอย่างแจ่มแจ้ง